สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิงวิวบรรยากาศรอบบริเวณข้างบ้านเนาะคะพี่น้องนี่ค่ะ แถวสมุทรปราการเนาะคะพี่น้องก็ยังเป็นห้องไฮ่ห้องนาอยู่บางหมองค่ะนี่ค่ะมื้อนี้กับข้าวกะเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องแต่หาสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเป็นกิจลักษณะให้เบิ่งตอนสำเร็จรูปเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะท้องฟ้าแน่มือค่ะ กล่องบ่โฟกัสหนูสภามาเบิงนี่ค่ะพี่น้องพามาเบิง ต้นดอกแค่ค่ะพี่น้องพามาเบิงต้นดอกแค่มาเบิงว่าโอ้ยพี่น้องยามมันมีเนาะค่ะกะสะอ่อนหลายดอกแค่ต้นนี้มันเป็นดอกแค่ เอิ้นดอกแค่อีหยังดอกใหญ่ๆอ่ะพี่น้องเนี่ยเบิงเด้อค่ะ เดินหนูสิให้เบิงไกลๆนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆกีบใหญ่ๆค่ะ ขาวเต็มต้นแม่นเบิดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เก็บไปใส่ตู้แล้วก็แล้วเอาไปใส่แล้วก็แล้วให้เพื่อนไปแจกพี่แจกน้องแล้วก็แล้วนี่ค่ะพี่น้องมีแต่ดอกแค่โอ้ยต่อย ต้นนี้ก็แม่นทางเทิงนี่ค่ะ บางอีลุ่มกำลังจอดอกค่ะพี่น้อง กำลังจอดอกมื้อนี้กับข้าวก็เป็นเมนูเก่าๆนะคะหนูก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งก็สิให้เบิ่งตอนสำเร็จรูปแล้วค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังดอกหมุนเวียนกินเปลี่ยนกันไปจังซี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพื้นที่นี่เขียวๆนี่ บ่แม่นเขาเด้อค่ะพี่น้องเป็นหญ้า นี่ค่ะบรรยากาศ เป็นหญ้าเป็นหยังไปค่ะ ค่ะ อยู่ข้างในเนาะค่ะพี่น้องหนูบ่ได้พาเข้าไปฝนมันตก อยู่ข้างในอะค่ะมันเป็น พูนค่ะจะเป็นต้นกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมแล้วก็สูงๆนะคะเป็นต้นมะขาม แล้วที่ล้มนอนเต็มขาวๆนะคะดอกขาวๆนะคะพี่น้องก็คือดอกแค่เนี่ยนะคะใบเตยยังประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศ โอ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นสนามหญ้านะคะพี่น้องแล้วมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะเป็นสนามหญ้าคือกันค่ะเป็นหญ้าค่าหญ้าขั้นหญ้าค่านี่นะคะพี่น้องเราแถวคุณค่ะเขาเจ้าจะปลูกกล้วยไว้เต็มเลยเป็นของยามในหมู่บ้านนี่นะคะพี่น้องเราปลูกไว้ปลูกกินปลูกยาปลูกผู้ใดซื้อก็ขายค่ะพี่น้อง หนูสภาพมาเบิ่ง นี่ค่ะ บรรยากาศ ยามค่ำค่ำบ่ค่ำดอกค่ะยามบ่ายๆยามสี่ห้าโมงเด้อค่ะพี่น้องหนูถ่ายคลิปตอนนี้ อันนี้คือต้นดอกแค่อีกต้นหนึ่งคือป่าเราปลูกไว้เด้อค่ะพี่น้องต้นดอกแค่นี่ ป่าเราปลูกไว้เต็มเบิดเลยนี่ค่ะพี่น้องสะออนบ่ค่ะ ที่หนูชอบเอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับหยังนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นน้อยๆก็ออกดอกได้ค่ะนี่ค่ะ คนในหมู่บ้านก็ได้กินในลาวนี่ละเรามาปลูกไว้ก็พอได้กินได้ยังนี่ยอดแค่เด้อค่ะพี่น้อง ยอดแค่อ่อนๆนี่ค่ะเอาไปกินกับตำบักหุ่งเด้อค่ะกินกับตำบักหุ่งสดๆจังสีเลยล่ะค่ะแซ่บ นี่ค่ะ บรรยากาศ ลมพัดหน่อยๆโอ้ยลมว่อยๆขี้หอดบ้านพี่น้องนาให้นาหน้านี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะเมื่อใดมีโอกาสมีเวลาหนูสุภาขี่จักรยานเลาะไปทางผุนค่ะเป็นทงไฮ่ทงหน้าแบบนี้เลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพื้นที่นี่ก็มีเจ้าของแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องพวกคนรวยๆเพิ่นมาซื้อไว้จับจองไว้เนาะค่ะแต่บ่ได้มาปลูกบ้านปลูกซองมันก็จะเป็นวิวธรรมชาติจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง พวกลางคนก็จะถามว่าบรรยากาศดีปานนี้เป็นหยังบ่มาเฮ็ดคลิปกินเฮ็ดอีหยังอยู่ทางนี้ มัน รถล่ามันหลายค่ะพี่น้องรถแล่นไปแล่นมาแล้วก็มันก็บ่สะดวกนำเนาะค่ะพี่น้องเฮาสุคนอุปกรณ์มากก็ยุ่งยากก็เฮ็ดงานนำแน่ค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาเฮ็ดคลิปกินข้างนอกนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาให้เบิ่ง นี่ค่ะออกอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในตึกอาคาร บ่ได้เห็นสีเขียวจังซี่พี่น้องออกมาเห็นบรรยากาศจังซี่โอ้ยหูสุกปลอดโปร่งค่ะเวลาแล้วงานกลางค่ำกลางคืนหนูก็สิออกมาอยู่หน้าบ้านมานั่งมาหยังแน่ก็ได้แต่บ่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปเฝ้าภูเขานะคะ นี่ค่ะเนี่ย หนูจะบอกให้ว่าต้นนั้นมันเป็นต้นแก่ หนูก็บ่ฮู้ว่าทางบ้านทางเอิ้นอีหยังเนาะค่ะ สมัยหนูมาอยู่แรกๆเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดเผิงท่ามเฮ็ดตับเต่าค่ะพี่น้องในเส้นนั้นเด้อค่ะเส้นกำแพงจนไปหอดพุ่นเลยค่ะหอดพุ่นเลยค่ะ กะสมี กะสมีให้เก็บค่ะพี่น้องเก็บปีนข้ามกำแพงเข้าไปในป่าหกๆนะคะพี่น้องใส่รองเท้าบูทเข้าไป สมัยก่อนนะคะสมัย ยี่สิบปีที่แล้วที่มาอยู่นี่นะคะพี่น้องตอนนั้นก็บ่กล้ากินค่ะว่ามันเป็นเห็ดกินบ่เพราะว่า บ่คิดว่าในแถวชานเมืองในแถวจังซี่สิมีเห็ดเผิงท่ามีเห็ดตับเต่านะคะพี่น้องก็เอามาถามแล้วถามอีกแล้วค่ะพี่น้องเขากินบัดกินแล้วแซ่บติดใจบัดนี้ไปเก็บแต่แต่ผุนมาเกือบสิบปีหนูบ่ได้เข้าไปอีกเลยจักเทื่อเลยค่ะพี่น้อง จักเป็นจังไหนตอนนี้ก็บ่ฮู้นะคะนี่แหละค่ะก็พามาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งภาพเบิ่งวิวนะคะพี่น้อง ลมพัดว่อยๆเย็นสวยๆเดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้างหันตรงพุนนะคะพี่น้องก็เป็นคลองน้ำเขาเจ้าก็มาตกปูตกปลากินกันอีหยังกันสั่นละค่ะพี่น้องตามประสาเนาะค่ะพ่อได้ประหยัดค่ากับเขากับน้ำค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะบรรยากาศแถวรอบบ้านหนูก็จะประมาณนี้เอาละค่ะพี่น้องได้หนูสภาพไปเบิ่งกับเขาค่ะทีนี้ว่ามีอีหยังแน่ค่ะมื้อนี้เมนูอีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะถนนเส้นนี่กับว่าหนูกับพามาย่างมาเดิน ออกกำลังกายออกหยังอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นดอกแค่เด้อค่ะพี่น้องหนูสิให้เบิ่ง คุณค่ะ อีกต้นหนึ่ง มีแต่ดอกแคป้าเราปลูกไว้ค่ะ เอาละจ้าเดี๋ยวหนูก็สิเข้าไปเฮ็ดกับข้าวแล้วค่ะพี่น้องพามาเบิ่งนี่ค่ะ ดอกอ้วนๆนี่เอามาซุปมาหยังได้เลยค่ะ นี่ละจ้าไปค่ะไปเบิ่งกับข้าวกันว่ามีเมนูอีหยังเนี่ยค่ะ ค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้หลังจากที่พาไปชมสวนชมทงไฮ่ทงนาทงหญ้าเนาะค่ะพี่น้องทงหญ้าสมุทรปราการค่ะแต่จะพาเบิ่งกับข้าวค่ะพี่น้องอันนี้คือผัดผักบุ้งไทยเนาะค่ะพี่น้องสงสัยว่าเป็นหยังผัดจนเหลืองตายหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นกินแบบเละเลยค่ะนุ่มเลยค่ะพี่น้องสำหรับคนเฒ่าคนแก่เนาะค่ะก็เลยสะผัดแบบนี้ค่ะพี่น้อง และอันนี้ก็คือโมทงคัตสึค่ะพี่น้องหนูเคยเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะก็เลยสะบ่ได้เฮ็ดเพิ่มอีกให้เบิ่งเพราะว่าก็ชุบแป้งชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังค่ะพี่น้องทอดกรอบๆนี่ค่ะจิ้มกระน้ำจิ้มคงทัตสึนะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูบังไว้อันนี้คือซื้อมากนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือต้มยำขาไก่ค่ะพี่น้องต้มยำขาไก่กำลังฮ้อนๆนี่ค่ะขาไก่ใส่เห็ดค่ะพี่น้องใส่เห็ดเอ่อ นางฟ้าค่ะมีบางง่ายใส่ใส่บะเขือเทศมีบางนาวค่ะสดห่อนๆก็ข้าวสวยเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเมนูมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องเลยพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบข้างโอ้ยเป็นตาอยู่ตาเศร้าเป็นหยังค่ะเห็นแล้วคิดฮอดบ้านเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้องมากค่ะทีนี้มากินข้าวด้วยกันค่ะเมนูอาหารไทยง่ายๆบ้านๆจ้า